สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านชอนใหญ่ OTOP นวัตวิถีจากอำเภอหนองม่วง ที่นี่จะมีอะไรน่าสนใจนั้นติดตามชมกันได้เลยค่ะ จุดแรกไปตามรอยพระพุทธบาทกันที่วัดคีรีนาครัตนาราม ซึ่งค้นพบโดยหลวงพ่อองค์ดำอดีตเจ้าอาวาสเมื่อปีพุทธศักราช 2500 การเดินทางขึ้นไปสักการะนั้นจะต้องเดินทางผ่านเนินเขาอันเงียบสงบ ระหว่างทางจะทำให้ได้พบกับพระสังกัจจายน์องค์ใหญ่ที่สวยสดงดงาม และนอกจากนี้ยังจะได้พบกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ปางป่าเลไลอีกด้วย เดินต่อไปอีกไม่ไกลก็จะพบจุดหมาย ศาลาสีขาว ข้างในมีพระพุทธรูป และรอยพระพุทธบาทให้ได้สักการะกัน ซึ่งรอยพระพุทธบาทซ้ายสีทอง ประชาชนส่วนใหญ่นิยมกราบไหว้และปิดทอง เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ด้านนอกมีองค์ปู่พญานาคให้ได้สักการะกัน มีจุดชมวิวที่สวยงาม สามารถมาเช็คอินกันที่นี่ได้ จุดที่ 2 คือ วัดถ้ำสิทธาราม หรือถ้ำเขาจักจั่น ที่นี่มีถ้ำขนาดใหญ่ที่เรียกกันว่าถ้ำทอง หรือถ้ำเขาจักจั่น มีการปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม บันไดทางขึ้นลง เดินได้อย่างสะดวกสบาย และเมื่อเดินขึ้นไปนั้น จุดแรกจะพบกับจักจั่นตัวใหญ่ เป็นที่สักการะของคนที่นี่ มีพระพุทธรูป รูปปั้นเสือ รวมไปถึง รูปหล่อของหลวงพ่อทองทัศนีโย ให้ได้สักการะบูชากัน ทางเข้าถ้ำจะพบกับองค์ฤาษีองค์ใหญ่ ถัดมาภายในห้องโถง เมื่อเดินเข้ามาแล้วจะพบกับองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ที่มีการสร้างศาลาปกคลุมอีกด้วย นอกจากถ้ำทองแล้วอีกด้านหนึ่งของวัด ยังมีทางขึ้นไปมณฑปของหลวงพ่อทอง เราสามารถขึ้นไปสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ สุดท้ายเดินลงมากราบเจ้าอาวาสและฟังธรรมจากพระครูสิทธิคุณากร เพื่อการนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไป
ร่างกายเราก็เหมือนบ้าน ใจก็เหมือนคนอยู่บ้าน บ้านจะดีบ้านจะชั่วมันก็อยู่ที่ใจอยู่ที่คนอาศัย ถ้าคนอาศัยดีบ้านมันก็น่าอยู่ คนอาศัยไม่ดีบ้านมันก็รกรุงรังสกปรก สารพัดที่มันจะมี ขี้ผงขี้ไฟอะไรต่ออะไร มันก็เหมือนกัน พิจารณาไปแล้วจะเห็น ถ้าไม่พิจารณาไปเราก็ไม่เห็น มันต้องใช้สติปัญญาของตัวให้เป็นประโยชน์
จุดสุดท้าย เชิญมาเช็คอินกัน ณ ทุ่งทานตะวันของบ้านชอนใหญ่ ที่สวยงามบานสะพรั่งตลอดปี ขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวตามรอย OTOP นวัตวิถีของบ้านชอนใหญ่กันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ